กราบสวัสดีครับผม วันนี้ช่องเฮียบิว Zero Channel นะครับ เรามาดูไม้เซลฟี่กันครับ ว่ามันเป็นยังไงครับผม เราไปได้ไม้เซลฟี่รุ่นใหม่มาครับ
มันดูไม่ได้
ดูได้ครับผม นี่ครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน เรามาดูไม้เซลฟี่ของคุณหญิงครับ เราเอาลงเพจนะครับ อันนี้ก็ถ่ายอันหนึ่งอยู่เห็นไหมครับ โอ้โหอย่างจ้าบเลย นี่ครับ ไม้เซลฟี่ของคุณหญิงเขา สุดยอดเลย ดูนี่ดูนี่ดูนี่นี่ดูดูดูเป็นไงเขาถ่ายวิดีโออยู่ อะไรวะเนี่ยเขาเท่เลยหนึ่งอยู่เห็นไหมครับ โอ้โหอย่างจ้าบเลย นี่ครับ ไม้เซลฟี่ของคุณหญิงเขา สุดยอดเลย ดูนี่ดูนี่ดูนี่นี่